อย่างนะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังพาลูกชายมาดิสนีย์แลนด์นะคะ มากับพี่เลี้ยงค่ะ สวัสดีค่ะน้องแนตตี้นะคะ ตอนนี้กำลังจับลูกชายแต่งหน้าเบาๆนะคะ เดี๋ยวดูกันค่ะ เออดูยังไงวะ นี่ค่ะ น้องชอนค่ะกำลังเห็นไหมคะ เห็นหรือเปล่า เนี่ยค่ะกำลังแต่งหน้าเป็นน้องเสือค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ น้องแนทเข้ากระเป๋า นี่นะคะ นี่คือ บรรยากาศรอบๆดิสนีย์แลนด์ที่ปารีสนะคะ คนเยอะแยะมากมายอากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลฮาโลวีน ก็มีเป็นซุ้มแต่งหน้านะคะ โอเคค่ะ